เสียงแค่เอาเป้าขึ้นอาจารย์จ้อยบัดนี้ โอ้ยกินน้ำซะก่อน ได้ยินเสียงแค้นหาวดังมาเสียงเงี้ยวๆอ่อนซอนเดดองพีเป่ามาหลายร้อยปีสมัยใดยังบ่ฮู้ผู้ใดเริ่มเป่าแค้น เพิ่นมาแต่ก่อนกี่มีเท้ากำการำไปเด่นสาวนั่งรุ่นนี่เป่าไปแค้นเอ่ยกับการเป่านั่งสอยสุดสะแนนเล่นแต่ก่อนหรือหลังพุทธกาลละอีเมตอนนี้ยังบ่ฮู้บ่ได้แท้แน่นอน คนอีสานเฮานี่ยินเสียงแค้นแล้วอยากฟ้อนอ่อนซ่อนมวนนวลหูหลายสมัยไล่คู่กับมูหมอแค้นเอ่ยเป่าทั้งเย้าทั้งเตยสีท่านดอนจอนมาใส่ เป็นจังไดล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ยินเสียงแค้นแล้วอยากฟ้อนอ่อนซ่อนบ่พอลุงเป็นจังไดเจ้ายินเสียงแค้นแล้วมวนบ่ เสียงแค้นนี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดนตรีดนแบบนี้เป็นหยังคือมวนแท้ ต่างศาสตร์ก็ยอมรับอาจารย์สมบัตินิ้วเพชรไปเป่ากล้อมดนตรีสากลเขากับเขาได้เสยนี่คือ แค้นบ่แม่นธรรมดา เพราะฉะนั้นแล้วดังบรรลือโลกเป็นหยังคือเป็นดนตรีวิเศษพระอินทราเป็นผู้สร้างมา พามเจตบุตรไปพ่ออยู่ผู้แล่นสร้าง พระอินทร์กำไม่เหี่ยมากำหนึ่งมาอยู่ผู้แล่นสร้างพามเจตบุตรไปเห็นกันเลยว่าพระองค์เอ้ยผู้ข้าขอเสียงสร้างเสียงแค้นพระนาวาสร้างไล่แรกแม่นไล่สุดสะเนียนขึ้นมาก่อนหมู่พวกมาล่ำก็เลยเอามาไหว้คู่เป็นว่าละแรกอันนี้คือต้นกำเนิดของการสร้างเสียงแค้นหลังจากนั้นกลับมาขึ้นหอดเงื่อนปัดมาเป่าให้สาวคำนางฟังสาวคำนางนี่เมียพามเจตบุตรเป่าไล่ที่สองเอื่นว่าไล่สอยเมียเลยได้ยินเสียงแค้นแล้วปะมาคือมวนแต่พี่เจตบุตรประสันให้นางฟอนใส่เดสาวคำนางฟอนใส่เสียงแค้นผัวฟอนไปฟอนมาฟอนบ่ลงเป็นจักเทียนแล้วมวนไหลสินขัดสอยเป็นย่อยตับตรงของเขี้ยน้ำตายค่าเสียงแค้นไล่สอยไล่ที่สองเขาเลยอื่นไล่ต่อมาอื่นว่าไล่สอย ดัง นี่ล่ะเพราะว่าเราตายค่าเสียงแค้นก่อนเราสิตายยังอะไรอาวรณ์พี่เจตบุตรเอ้ยนางบ่มีอย่างเหลวบ่มีแนวสิคิดต่อมีตานมทอดีติดเต้าให้แน่นเด้อ ปาดหัวนมติดเต้าเป็นสัญลักษณ์ไว้แท่นหัวนมสาวคำนางเขาจึงเอาเขี้ยอย่านางมาพันไปแค้นไว้แท่นสื่อสาวคำนางเป่าแค้นขึ้นเพิ่นลาวากาลนทูละทีดีทีดีดนถอย อารมณ์ทูละทีดีทีดีดนถอยลาพอตุ่มทินทีตุ่มพี่ตุ่มน้องตุ่มทินทีกระตุ่มมาพี่ตุ่มน้องลาว่าเงินบอมมีกูพี่ยืมน้องเมียบอมมีกระตอกพี่ชีน้อง อารมณ์โทรทีดีทีดีดนถอยดนอารมณ์โทรทีดีทีดีดนถอย หลังจากนั้นค่อยมีลำพื้นเกิดขึ้นเสียงแค้นเกิดก่อนเสียงลำเด้อเถ่าเด้อลำพื้นสมัยเวียงจันทน์การลำนี้มาตั้งแต่เวียงจันทน์การลำพันมาตาเวียงจันทน์พุ่นสมัยลำพื้นห่านบ่ทันย่อหอบ่ทันยกลำพื้นเพื่อนละบาจังสีบัดนี้ จังมาจักกะกำบาทบนโพธิญาณพระยินลงมาสองทางเป็นเจง แปลงเป็นสาวเศร้ารงเป็นบานแปลงเป็นสาวเศร้ารงเป็นบานปากข้างเขาดังไฟผู้ดำปีกระจังมีทุกเมื่อดีกะสากะตังบ้านสารกะมีหมามนเลงกะต่างนะพอเดินเก่าทำเดิมเมลาบ่ดื้อคนเต่ากะฟังเอาเดิมพมเดิมพอคือว่าผมเนมบ่กะจอสิจันจอนจำผู้จำได้กะบ่จำจำแล้วจำกะฟาดนำบ่มีรอหอแขนคุยมาการิงแขนงูกะโดดขีรีกูดำปนรู้ตนได้รู้รู้ตนคนถ้าบ่ฟังเอาบ่กองเก้าได้องค์พระพุทธทานเจ้าสนีแล้วก็แต่รุนเดียวนี่พ้นกะปีนี่พ้นกุนไปดาวาสีมาลำลงกะตูระเรนดินดาว แข่งลำแล้วผัดมาแข่งฟอนแข่งหาลำแล้วผัดมาแข่งฟอนแข่งผู้ใดสีอ่อนมาฟอนได้หลายแนว สมัยก่อนว่าล่ำเกิดขึ้น มีการล่ำสู่ล่ำสิงล่ำแข่งกัน แข่งฟ้อนกันฟ้อนมีหลายท่าหลายลักษณะแล้วแต่ผู้ใดสิอุปโลกตั้งท่าขึ้นมา ฟ้อนท่านี้กะท่าเทพพนม ฟ้อนท่านี้กะท่าพุ่มสีนา ฟ้อนท่านี้กะสวมสอยมาลา ทางุมปากะเวกะเนเวกจอก เวกเนกะเวกเนเวกจอก แบกบ่ได้ว่าน้องนี่ มันเหนือหลายโพด <laughs> นี่ล่ะพุทธวาการฟ้อนมีล่ำเฮ็ดแต่ดีพี่กะตะอ้วนล่ำมวนต่อสนุกสุขต่อสายบายมากกะต้องลีลากันฟ้อนศิลป์การแสดงเพราะฉะนั้นพุทธวาฟังได้เจ้าประคุณพอศรัทธาฟังได้เจ้าประคุณพอศรัทธาครับประจางผมมาละบ่ว่าจางฟอนละประจางแต่ก่อนละประจางมาลำผู้ได้รับปากคำละพ่อเจ้าพี่น้องมาฮอดแล้วฟาดฟอนละฟอนแดบ่ลำใบเฮ็ดไปรำฟอนเนรำเดฟอนละบ่เป็นดอกเมละบ่ได้เอามาฟอนจังซี่ก็ต้องมีราคาคือรำนินแล้วคันจังสั้นฟอนแล้วตะเบียงตำเบนละผู้เจ้าอยากเขียนจกขึ้นมาจาก เอาเด้อพออีหลักเมฝนจังสีกับว่าฝนทางพระยุกคอย่อขาฝนจังสีก็ตะบีจังมาพระยุกขาไรแบบฝนจังสีแห่งแก่ปะลงทงหากล้วยตะเวนสีสวยสวยแดดสีสองสองฟังเสียงกอกองลองอยู่ตามใส่ดอนฝนจังสีแบบสาวเอานอนเข็นไปเรียนเบาเฮ็ดมือสีเศร้าสบะคำคำกัวก็บอกกอกปาดสีหัวเมืองตาบางกลางฝนจังสีแบบสาวเมียหากกะสิงกะลูกจำมาเรงกะจังว่าเออเออเออกะจังว่าเออเออเออกะจังว่านอนสันลาผู้หลับตาเมสิกอมลาเมสิหาพรนาตามาเลียงตาใหญ่สูง ป้อนตังสีแบบสาวแข่งกุมบะหลงทงยำหนับพะเทิงอจกถึงสาพะเทิงแข่งถึง สินขาดครึ่งแล้วมาเบิ้งตู้ละกะวิ่งมาตู้ละบาเรยินนาผ่อนจังสีแบบนาเขาบวชยกมือขึ้นแม่นละกะมามาพันตีผ่อนจังสีดีละสิสองแม่บุตรละกะทองมาดกกะฟังอาเรรุงแต่ฟังอาเรสัตตาตัวผมสีแข็งงามทันดีฟังนี่ละลาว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 หัน แต่ ตกใส่สุเดียวมากุนเนตกใส่สุเดียวมากุนเนกูกี้แกเสียงเป้าน้ำทางละกะมือกวนเดาสาวเอาแตกวงละบะเก่งเก่งหัวปะในน้ำเตือสองเอาหันดีฟังนี่ละลาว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 หัน แต่ กะบางแค้นไปก็ไปเอาเงินเนโอ้ยเอาเงินนำได้กะให้บอกแก้มแบบหมอแค้นก็ได้ มึนคือหมอแค้นเล่แลนลูบใส่เราไปยังเห็นเงิน เออ
แล้วก็ย่ามันขาดว่าขาดต่อ
เออแม่นอีแล้วเราตั้งใจเฮ็ดนั่นเนาะอาจารย์จอยจีรวัตร เงินอีกเลยมาอีกแล้ว แต่ว่าคือที่บ่หอดหมอแค้นดอกมีสองใบ <laughs> ขอบคุณครับบ่เป็นหยังดอกแม่ ครับหมอลำสุกัญญาเราแบ่งดีคือหยังนี่ตัว ตกใส่สู่กะตกนี่เดี๋ยวตกใส่สู่กะตกนี่เอาเพิ่นเอามาให้อีกแล้วเท่า ขอบคุณครับโอ้ยกลัว ขากุหลาบแดงได้รอบนี้ละแม่ เอาหลายๆดอกไปเลย เอามาแบ่งหมอแค้นผู้ละสิบบาทมันนี่เป็นยี่สิบบาทพอดีเด้ออาจารย์จอยเอาเออเป็นยี่สิบบาทพอดีไปให้แล้วสิบบาทหมอลำผู้ยิ่งกันแล้วแต่เขาสิคิดเอา <laughs> หมอแค้นข่อยน้ำในแม่ละเว้ย ตกใส่สู่เดียวมากุนเนตกใส่สู่เอามากุนเนกูกี้เกเสียงเป้าน้ำตั้งและกะมือกวนเดาสาวเอาแตกดงแล้วมาเก่งเก่งก็ปะไรน้ำเตสองเอาหันนีฟังนี่นะลาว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 หัน ตกใส่สู่กะตกนี่แล้วตกใส่สู่แล้วกะตกนี่แล้วใส่หมอลำตีนทำลงกะฮีดำปานทาน เอากว่าลำสมัยเก่าละลามกจักหน่อยละ ลำทางอุบลแห่งมิตร ล้วนๆตัว อ้าวฮะนี่พอลำลำนี่ลำลำนี่พระมาลำก่อนลำลำนี่พระมาลำก่อนเด้อเขาแล้วก็จะละก็เอาใส่ลำผีใส่ลำลำลำบาดตันสาวนางลำลำลำบาดนี่พระมาเป็นนางสากะปะทังลำใส่ดำมาลำติบลำพิงสับต่อประสิงโซน้อยใหญ่ในรูปก็มาต้องเขาใส่กันลำบิดเสียคาเดละแม่นสันสาบิดงนิ่งพิงสับหารับยันทางเดินมาตรงทรงปอดึกตนซ้อนเดินละแม่นลำภาษาลงจังแม่นลำนานนาม อาเหลือเวลาอีกสิบนาทีจะได้เอื้อนดวงวิญญาณของแม่บัว จาไทยสงฆ์เจ้าภาพก็เตรียมตัวมาเรียบร้อย อีกสิบนาทีเนาะพี่น้องเอายาวจักก่อน เอื้อนวิญญาณแล้วจังค่อยสีเบ้าต่อบัดเนี่ย กุหลาบแดงเอาที่เธอสบายใจถ่าจะเข้าด้วยครับขาผม อ้าวฮะนี่พอลำลำนี่ลำลำนี่พระพาลำก่อนลำลำนี่ละไฟพระลำก็กระดือเขาละก็จะละก็ละเขาใส่ลำพีใส่ลำลำลำบัดนันสาวนางลำลำลำบัดดีเป็นบัดดีไฟมาเป็นยังสากะปะทั้งลำใส่ดำมาลำติดลำเพลงซ้ำสบเสียงสองน้อยใหญ่ในดูก็มาต่อเขาใส่กันลำเด้อโพยเสียงสั่นสั่นแม่นสั่นสะพิโนนิ่งเพลงสาบอารามอย่างกันละแม่นทางเดินทางเดินมาตรงสงฟอนดึกก่อนละซ้อนเดินละแม่นลำหาวลำหอบสะอารมณ์จังแม่นจังแม่นลาเด้อดงเด้อลำเด้อพอปะเป่งใส่ไปแม่นใส่ไม่ปะลำได้สู่แนวมาเกี่ยวงามปะปะโนระไก่ยามนันนานั่นเด้อละกะแม่นกี่ป่าตะไก่ตังปะปะละมาโอเตียมหัวสองตูละเกลำเด้อพอมาเปียงเด้อหอกได้หอกก็หอตุ่มมวนหูบาดเต้าสู่ยิ้มก้อนมันมันเต้าสู่ยิ้มก้อนมันมาหาลำเด้อพอให้จันหลงมักงามหลงมักสักเส้นใจตินลำเป็นลายละบาละบาบัดหล่นต่อแม่นหล่นต่อปฏิได้เอินใกล้ผู้ยับผู้อยากจะมาได้มาลำเนียบลำลำนานานั่นเด้อวัดพันดึงดอกเที่ยวขอสองน้อยสาลาเพ่งเนื้อละแม่นตั้งสอยตั้งกระเสียงห้อยขึ้นเดยขึ้นเดยเด้อรงเด้อสาบมาเลยทางตะวันทางเต่าเศร้าเขาใส่แกนมัดแกนละแม่ละห้องเสียงมองมาละลอง โอ้ยนอกเพื่อนกับบ่ดีอันนี้ก็มาหอนใส่คนอีกขอโทษได้หลายได้ใหญ่เด้อ อย่ามาน่องละหลับละลวง จับกระบายบ่ถือกดอก ไปแบ่งให้ผู้อยู่เฮือนข่อยจักเคิงเนี่ยไปทำมาคือโพดคือโพดแต่ผู้มีก็มีโพดครับแท้ อันผู้บ่มีมันคือเปแอแลดคือจังบักเห็บหมาแท้
ไม่ยากดอกเต้าขีตะแหล่มาใส่กันก็ได้ดอก
บ่ว่าตะกี้ตะเล่แล้วมันเต้าตะขาตัวยังบ่ทอเจ้าอยู่ เอาเด้อว่านี่นะผัวกะลำเด้อโพบาจังบินคองบินคองกะที่กะดังยังเริ่มลำเด้อโพบัดป่าสะอื่นแม่นสะเอือปะครึ่งทางทางบงลำเด้อโพบัดผู้ละคนดินนี่แต่ผู้ละคนฟังให้สุละคนฟังให้สุละคนฟังเหี่ยวซึมทั้งอุปทั้งโดนกะห้องถูกใจลำกินปอเด้อโพแม่นเฮ็ดเล่นเล่นดาเล่นเด้อเพียละซอยเติมนั่งการลำนี้มีมาอะไรแบบว่าลำกะตูงตัวละคนได้อยู่เก่งมีบาสนีนะแกนไม่แกนมาละไม่ไม่สาแนสหาเนเดือดงเดือลำเดือโหจังไหนกะละเยี่ยมกันแต่บาลาบาเล่นเด็ดเป็นเดือหมูเจ้าสิมักลำดินมักลำนี่กะบาละดึงซ้ำหนองลำเดือโพไอ้กะตาพุนตกพ้นตัวภาษาของจังต้องมาสีห้องสีละพระมาเดินเชียงใหม่ลำผู้ไทยละพระเดินที่พม่าอาป่าเบงสกระเตือน้ำเจียงนั่นเหลวแล้วก็เม็นอีซ้ำแม่นอีสับไปเห็นน้ำน้ำกะกะดีละมานะคนกะกะดีละมานะคนขับ คนขับมาจะได้ทางเก่าสีเมากันสู่แล้วมาสั่นกันเจียงเด้อโอ้เจ้าสีบังแข็งแรงผมสู่บอลได้บ่ก็บ่รู้บ่มี อันนาเวทีเพื่อในรักษามาตรการหอมว่าท่านใดเด้อผู้สาวเด้อ อยากหอมอีหลีกันแล้วงานจะค่อยไปหาข่อยอยู่หลังรถ ลูกลูกพ่อนี่ก็บ่เคยหนีหนาไผคือกันละ เลี้ยงโลกเลี้ยงไพ่เอาไว้สักก้อนขันเป็นจะค่อยรักษา โอกาสมานำสะพอนเขาเว้ย <laughs> น้องแม่ด่วนเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาฮารีพอลำลำนี้ลำลำนี้ลำนี้ดามีมาอะไรบัดลำกับตรงตัวละคอยเองแกงวีบัดสันนี้ดาเป็นแคนก็ดาไม่ไม่สาแนมสาเนียเดือลงเดือลำเดือพอบัดเจบอรองอาบอรองก็ตุมบุตรพุนละมาสียนดูนาวยาวรังยาวลำมาลงพัดเผาพัดเผาไปโจได้แจงไก่หันเดือมาไกลเดือละแม่นขันสันสันลำสังคุณตาลำเดือพอแบบกะละห้อยคนมาห้อยคนเจอได้เจอบินเจยสีเด้อแล้วก็แม่นขึ้นขึ้นเสียงพันดอนซ้อนนำซ้อนนำไม่ซ้อนนำมาเด่นโนดวงเอออันเดือโพรังสื่อทรงธรรมละเดาสมมา เมื่อนี้เจ้าภาพสร้างน้ำกระทำบุญหาผู้ไตไว้ชน คนเฮาเกิดมาแล้วหุ่นจักสร้างคุณงามความดีจังคอยดี หมายความว่าถ้าศีลบ่มีพ่อหน่อยท่านบ่มีพ่อหน่อยภาวนาทองก่อยบ่มีเอาหาตกนรกไปแล้วไฟพญายมราชจ่อสอบถามเจ้าสิตอบว่าได้กระเสยโลดเป็นจัด เพราะบ่มีศีลธรรมกับฝากฝังเอาไว้คนที่แก่เจ้าไปย่นลงหมอห้องแดงม้อยและแบ่งเหตุจะแพ่นขับไปบ่ทำสั่งส่วนผลพกหมอนรกมกใหม่เขาถามคุณงามความดีส่วนใดกับอะไรเพราะฉะนั้นแล้วอย่าทำเด้อพี่น้องเด้อความชั่วแห่ละเว้นความชั่ว ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่าของงานอยู่ที่การกระทำหนึ่งผลงานเพลงกุหลาบแดงหลังจากนั้นค่อยเชิญเจ้าภาพขึ้นมาบนเวทีเพื่อสิลองดอกวิญญาณแม่บัวเฮามารับกองบุญกองทานมาฟังลองฟังลำในรอบดึกอากุหลาบแดงสักคนในรอบนี้หนึ่งผลงานเพลงให้เจ้าภาพเตรียมตัวพอดีครับ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ฟังควันจากใจฉันบอกเดเธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ ยังคิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลายใบออกมาแม่หวังไงออกมาให้เบิด โอ้ยไปเสียงไว้ทั้งในคนเว้ย เออจกเองก็จะให้ลูกจกให้เด้อแม่ ใส่วันที่สปีกุมพระอารังจำนองทุนได้ก็ถือดอกไม้มาให้สื่อยังเถิดเบิ่งคำเขารังคบกันเคยเอาอารุตตากาพาคนรังนั่งจำได้เรือมาเริ่มนะโมสาธุเด้อกินพอวันนั้นไปหัวใจพี่มองไปนางกุหลาบสีแดงวารังวาเลนไทยดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายเป็นกระต่ายหมายกันก็ยอมซ้อมละบาระอีสิลนละบาระอีสิลนเจ้าอาจารย์บุญฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนกันฮะจะหล่นลงพื้นดินให้นักดนตรีแบ่งกันมา ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ้ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบาบะเฮอันสั่นบานเจ้าเขาเป็นเจ้าเฮินเจ้าจะรอให้ขึ้นพวกคนส่งเดินนั่งไงพ่อคนส่งเดินน้ำยาขบังใช้ให้ส่งเฮินเดินนองให้ส่งเดินมาเดินนอง เอาเชิญเจ้าภาพขึ้นบนเวทีนะครับเด้อเอาคนคือบ่ท่านมาเท่า โอตีมาเด้อครับเด้อ เอาบนเวทีนะครับ ยามเย็นเย็นและเตาเวนกำลังร้องกลอนนกกาตนากับกลอนบินลอยละคู่ยังกันมานกาผู้ตกาสักกูดาก็ยังคู่เคียงกับกรณีคู่รุมเรียงส่งสำเนียงกรักกันคมเกลียวเอาบาระกบหงสุดปนมองมาดีเราผู้เดียวคิดถึงคนเคยของเกี่ยวคนเด็กกาเที่ยวตามผู้มา มองดูฟ้าแห่งสักกูนาจับผู้บินตำมาตกจำแรงละตาเป็นคำความบอกไอ้อยู่หลังปีฮอนนะบังเฮยรันมาจะคำบังเฮยสันจะบากันจริงแท้ คิดถึงสีเพพ่อเลตั้งแต่จากบางตอนนี้ช่างสุกุรามองเขานาได้กับเป็นสีทองมาได้ไปบีความหมายจะอุบมในก็ไม่ได้หอกเต่าไปอยู่ในเนื้อทองกลับเพื่อน้องกลับคืนมันนางกลับไปอยู่เพื่อนอายเป็นกำลังใจให้อายเถิดนางคิดถึงอยู่ทุกเวลาคิดถึงอยู่ทุกเวลากลับคืนมาละบ้านนาเธอเอ่ยกลับกลับคืนมาละบ้านนาเธอเอ่ย มาเด้อแม่เจ้าภาพเด้อยี่พอหน่อยเอ้ย โอ้โห เคยหอมแก้มแม่ดอกไปเสียมบกไปอะไรอุ่นมาตอนนี้สาตะไปอยู่กูมาเริ่มไปรอไปพอพอกระดมรอได้กุ้งไปพอพอกระดมรอได้กันเลยกันเจ้าเริ่มกันเราถึงตัวอาย อายุเริ่มคนไก่เนี่ยคืออะไรอุ่นลูกเท่าหน้าเขาจะอยู่ดีมาหอยดอกตามาไออาตามาคือทบายามไหนไออาตาขึ้นมายามไหนจังสีเอ็นคนไก่ปะเตาขึ้นเมืองบานเตาขึ้นมายามบานเอ้ยโอ้ยไปคุณพ่อพ้นออกมาเกินมาให้ทีมงานมาลองมาล่ำขอบคุณหลายเด้อพ่อเด้อ หักเมตตาทีมงานโชคชัยหน่อยสุกัญญามีการมีงานก็อย่าลืมไปจ้างเด้อเจ้าภาพเด้อ อ่าสวดๆให้เจ้าของนะครับ